เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบ Dragon Adventure กันนะครับผมเย้ หลังจากที่หายไปนานนะกับ คลิป Dragon Adventure นะครับเพราะว่า รหัสผม โดน เขาเรียกว่าอะไรนะโดนลบนะครับใช่ ผมรหัสผมโดนลบนะครับก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะ โอเคก็วันนี้ผมก็จะมา แจกมังกรนะครับทุกคน ใช่แล้วนะครับทุกคนผมจะมาแจกมังกรนะฮะ ฉลองให้รหัสผมกลับมานะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวก่อนแรกเราก็ต้องไปสุ่มก่อน ดูดิว่าเราจะได้อะไร สีเหรอ ชัดเจน เฮ้ย Gender Potion เขาเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นระดับ Epic แทนแล้วเหรอ เมื่อก่อนมันระดับ Legendary นะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกมังกรนะครับ4ตัวนะฮะเป็นมังกรอีเวนต์ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน ก็รางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นมังกรอีเวนต์ มัด5นะ Legendary ก็ผมก็จะไม่เฉลยนะว่ามันคือตัวอะไร ก็ถ้าใครอยากได้นะก็ คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน คอมเมนต์ ใต้คลิปผมนะฮะ แล้วผมก็จะสุ่ม ว่าใครจะได้นะครับทุกคน โอเคก็สำหรับ คลิปนี้นะ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับทุกคน ลืมเกี่ยวกับ Dragon Adventure นะครับก็ ใกล้จะถึงเทศกาล วาเลนไทน์แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ได้ข่าวว่าเฟร่าจะ remodel ด้วยนะครับทุกคน จะยืนบังทำไมเนี่ยเอ้ย เฟร่าจะ remodel ด้วยนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปวันวาเลนไทน์ด้วยนะทุกคนถ้าผมว่างนะ โอเค ก็ถ้าใครอยากได้มังกรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะว่า อยากได้เพราะอะไรนะฮะ ผมจะสุ่มคอมเมนต์ที่ดีที่สุดนะฮะ เพื่อที่จะแจก4ตัวนะฮะ4คน4ตัวนะทุกคน คนละ1โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ โอเคก็ เจอกันครับ see you บ๊ายบาย